แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมกวนอูสรัชนิกุลครับ
ครับวันนี้ชกพิกัด
134ครับ
มากีมาสอบครั้งแรกเป็นไง
เกิน.7ครับ
.7น้ำหนักเราคุมมากี่โลครับ
โลกว่า
สบายสบายเลยปกติชกเท่าไหร่นะ
ครับ 128ครับ
วันนี้134เลยเจอใครนะ
ครับ เจอกับรามูลจิตรเมืองนนท์ครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มมาไหม
ยังนะครับ
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดีอะ
หมัดกับแข้งครับ
เหมือนเดิม
ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่นี่เป็นไงครับ
ครับผม แพ้คะแนนครับ
ไปแพ้ใครมา
แพ้ จำได้
จำไม่ได้แล้วเอาแพ้ยังไงแพ้ยังไง
แพ้คะแนนครับ
แพ้คะแนนมายังไงหมดเองหรือว่าหลงแข้งอะไรยังไง
<laughs> ล้มครับ
ล้มนิดหน่อยนะ
ครับ
แล้ววันนี้ต่อน้ำหนักด้วยปะ
ต่อครับ
โอ้โหวันนี้ต่อน้ำหนักด้วยแล้วต่อบรรยากาศด้วยไหม
<laughs>
<laughs> วางเกมวางแผนไงดีเอ้า
วันนี้เดินอัดอย่างเดียว
ไม่ต้องคิดเยอะเราซ้อมอยู่ที่
ครับผม แสงมรกตครับ
ตอนนี้คู่ปล้ำคู่ซ้อมมีใครบ้าง
มีเพชรทวีศักดิ์มีหลายตัวอยู่ครับ
ครับผมแล้วบู๊เหมือนเดิมไหม
ครับ
ฝาหน้าเสือเลย
ครับ
อายุเท่าไหร่ละครับ
31ครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ปล่อยๆประมาณกี่โลครับ
62ครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยซ้ายครับ
ซ้ายนะบู๊
ครับ
สูง100 เราชกมวยมากี่ร้อยแล้วนี่
165 ครับ จำไม่ได้ครับ
เราฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ฝากช่วยเป็นกำลังใจเชียร์กวนอูสราชนิกุลด้วยนะครับ
ครับผมแก้ตัวนะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ดีครับชื่อ
ลามูนครับ
ลามูลค่ายอะไร
จิตรเมืองนนท์ครับ
จิตเมืองนนท์นะซ้อมกี่วัน
ครับ
อยู่กี่วัน
กิโล
ซ้อมที่จิตเมืองนนท์กี่วัน
หนึ่งร้อย
How many day train this fight
6 เดือนครับ6 เดือน
ฮะ 6 เดือน
หกครับ
ได้ชกกี่ไฟท์ช่วงหลัง How many fight in Thailand
15
15 ไฟท์นะครับแล้วเคยเจอเขาไหมเคยเจอคู่ชกไหม You ever fight your opponent
ครับ
เป็นไง น่ากลัวไหม
ครับ
<laughs> How old are you
28ครับ
28นะเราปล่อยๆนะ How much you weight do you weight
ตัวนี้137
How many kilo
ตัวนี้137
When you eat free free how many kilo
150
ที่
150
สไตล์ what your style
ครับ มวยเข่าครับ
มวยเข่าโอ้ how tall how tall ร้อยเท่าไหร่ how tall are you
134
โอเคอ่ะ tell something your fan club
อะไรนะครับ
Tell something for your fan club
إن شاء الله I will win إن شاء الله مثل ما عودتكم دعواتكم لإلي وأنا إن شاء الله راح أربح بإذن الله. ขอบคุณครับ
โอเค thank you.